และได้ช่วย
เออ
<coughs> และได้ช่วยครอบครัวทำงาน ปีนี้ฝนฟ้าดี ชาวสวนมะม่วงได้ผลผลิตจำนวนมาก ส่งผลให้ราคารับซื้อมะม่วงหน้าสวนลดลง จากที่เคยขายได้กิโลกรัมละ20 บาท
จาก
เหลือเพียงกิโลกรัมละ 10 บาท
เนี่ย
ชาวสวนข้างเคียงได้นำมะม่วงบางส่วนมาแปรรูปมะม่วงกวน ถ้านักเรียนเป็นบิลกินนักเรียนจะทำอย่างไร หนึ่งขายมะม่วงกิโลกรัมละ20
<coughs>
บาทตามเดิม
โอ้คณิตศาสตร์
สอง ขายมะม่วงกิโลกรัมละ8 บาทเพื่อตัดราคา สามนำมะม่วงมาบางส่วนมาแปรรูปเป็นมะม่วงกวนเหมือนชาวสวนข้างเคียง
ช่วง
นำมะม่วงบางส่วนมาแปรรูปโดยให้แตกต่างจากชาวสวนข้างเคียง
ข้อสี่ข้อสี่ข้อสี่
อันนี้คือ วิเคราะห์
อย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่า
วิเคราะห์อย่าง
กูตอบสี่กูตอบสี่
พึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่งคลิกนะอย่าพึ่งคลิกกูขอ
กูตอบสี่
เออเออคิดไว้ก่อนคิดไว้ก่อน
อืม
แป๊บหนึ่งนะกูยังไม่ได้คำตอบ
กูตอบสี่แบบไม่ต้องคิดมากเลย
ข้อหนึ่งไม่ได้ละข้อสองก็ไม่ได้เหมือนกันเพราะว่าเราจะขาดทุน
เนี่ย
ข้อสาม
ข้อสองไม่
เราจะ
ไม่ได้ไม่ได้แน่นอนเพราะก๊อปคนอื่น
ได้แต่ อันนี้ เนี่ยตัดราคาคำว่าตัดราคาไม่ได้
อืม
เพื่อเมื่อมีตัดราคามัน ในการอยู่ร่วมในสังคมมันยากมากมันไม่ได้มัน
ไม่เว้ย
เข้าใจเลย
ยากอะ
เดี๋ยวข้อสองอะในกรณีที่จะตัดราคาได้อะมันจะเกิดได้แป๊บเดียวเว้ยเพราะว่าเรามันจะไม่ยั่งยืนด้วยเพราะว่าการตัดราคาเราจะได้กำไรน้อย
ใช่ ใช่
ใช่และเราจะไม่มีแบบมีเงินไป
แล้วแบบ จาก จากที่ได้กิโลกรัมละ20
ไปทบทุนต่อ
บาทไอ้เหี้ยเหลือ10 บาทแล้วมันยังจะลดลงอีกอะมันไม่ได้แน่แบบมันได้แค่แป๊บเดียวอะ
เราไปขายถูก
จริง
ขายกิโล 20 บาทเหลือเพียง
ยังไงก็ขาดทุนยังไงก็ขาดทุนไอ้เหี้ย
ชาวสวนข้าง ชาวสวนข้างเคียงได้นำมะม่วงบางส่วนไปแปรรูปมะม่วงกวน แปลอะเขาไม่บอกว่าการแปลส่วนของคนข้างเคียงนี่มันได้เงิน ได้แบบประมาณไหนครูก็ไม่รู้อะแสดงว่ามันอาจจะขายดีขึ้นหรือเปล่า
มัน
มันก็ทำให้แบบมันขายได้ง่ายขึ้นอะขายได้คล่องขึ้นกูว่านะ
มันเป็นคำตอบที่คำคุณ
ว่าปะว่ามันทำให้ขายได้คล่องขึ้น
แต่ในโจทย์ในโจทย์ก็ไม่บอกไงเพราะว่าในโจทย์ก็ไม่บอกเราเราก็ต้องแบบลองคิดด้วย เราเองอะลองคิดเล่นๆดูก็ได้
วิเคราะห์ด้วยตัวเอง กูว่าการแปรรูปเป็นมะม่วงกวนอะใครๆก็ทำกัน
ได้
แบบข้างส่วนข้างๆเขาทำเราก็ทำได้แต่เราอาจจะมีวิธีถ้าในหลักความจริงเราทำแล้วเราอาจจะ
อืม สี่
ขายออนไลน์และเปิดตลาดที่กว้างกว่าข้างส่วนข้างๆเราได้ก็เป็นไปได้อีก
โดย เออโดยให้แตกต่างชาวสวนข้างเคียงโอเคข้อสี่ป่ะติ๊กข้อสี่แล้วลองเปิดเฉลยกันดู
ข้อสี่
เย้
ไม่เห็นต้องคิดเยอะอะไรขนาดนั้นเลยวะอ่านโจทย์มันก็ดูรู้แหละ
เฮ้ยข้อสี่ว่ะ
มันไม่ต้องอ่าน
เอาไม่
เฮ้ย
อะไรขนาดนั้นเลยวะ
ก็เดี๋ยวมึง ลองคิดดูก่อน
ไอ้เหี้ยอันเนี้ยคือ
มันไม่เห็นต้องคิดอะไรเลย
ส่วนคะแนนน้อยสุดเลยเนี่ยอันนี้อันดับ สาม สอง
เฮ้ยเราได้หนึ่ง
ข้อล่างๆมันจะยากขึ้นหรือเปล่า
ได้หนึ่งคะแนนเลยลิซ่าเป็นผู้หญิงที่มีรูปร่างสูงและมีน้ำหนักตัวที่น้อยมักจะพบความลำบากในการหาเดรสที่มีขนาดพอดีตัวมาสวมใส่เธอจึงมองเห็นโอกาสในการทำธุรกิจด้วยความมุ่งมั่นที่จะทำแบรนด์เสื้อผ้าสำหรับคนที่มีหุ่นรูปร่างแบบเธอได้สวมใส่โดยเฉพาะ
เราก็
เธอได้ลองผิดลองถูกด้วยตนเองอยู่3 เดือนจนในที่สุดก็ได้เดรสต้นแบบขึ้นมาหนึ่งชุดถ้านักเรียนเป็นลิซ่านักเรียนจะทำอย่างไรในลำดับถัดไป หนึ่งนำเดรสต้นแบบมาให้ญาติทุกคนลองสวมใส่สองจ้างผลิตจำนวน1,000ตัวเพื่อเตรียมวางขาย
สาม สาม
สามนำเดรสต้นแบบไปขอความเห็นจากเพื่อนๆที่มีรูปร่างแบบเธอ สี่หาช่องทางส่งออกเดรสไปยังต่างประเทศ
ตอบสามแบบไม่ต้องคิดมาก
มันก็ไม่ได้ยากขนาดนั้นนะ
เออมันก็ไม่ได้
ก็ไม่
อืม
คิดเยอะไม่
ยากเนี่ยก็ไม่เท่า
ไม่ยาก
คิดเยอะ
ไหร่นี่หว่า
เออสาม
มันเห็นแล้วมันสามารถตอบได้เลยอ่ะอันเนี้ย
คิดมากก็เท่านั้น
ตอบไปเรื่อยๆตอบไปเรื่อยๆตอบไป
มีกี่ข้อเชียววะเนี่ย
เป็นล้านข้อ
เรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อย
เดี๋ยวนะลูกคิดกับลูกน้ำ เป็นนักเรียนชั้นม.6 ทั้งสองคนรู้จักกันที่งานเปิดป้ายเอ้ยเปิดบ้านของมหาวิทยาลัยแห่งหนึ่งต่อมาได้คบกันทำให้กลายเป็นเพื่อนกันตั้งแต่นั้นมาหลังจากลูกน้ำรู้ว่าลูกคิดเป็นคนที่มีความรู้เกี่ยวกับสมาร์ทโฟนเป็นอย่างมากจึงได้สอบถามเพื่อขอความช่วยเหลือจากลูกคิดให้ช่วยแนะนำสมาร์ทโฟนเครื่องใหม่ให้ทีถ้านักเรียนเป็นลูกคิดนักเรียนจะทำอย่างไรในลำดับถัดไป หนึ่ง สอบถามหา สอบถามเพื่อหาสาเหตุว่าทำไมลูกน้ำถึงอยากซื้อสมาร์ทโฟนใหม่ สองแนะนำรุ่นที่สเปคดีที่สุดในตลาดตอนนี้
สี่
สาม
สี่
ปฏิเสธการช่วยเหลือเพราะ สี่หาข้อมูลสมาร์ทโฟนในราคาที่เหมาะสมกับนักเรียนจำนวนสามรุ่นและส่งให้ถูกนะ
สี่ ข้อสี่
เออ ใช่สี่
เพราะถ้าข้อหนึ่งอ่ะมันจะเสือกมากเกินไป
อืม
เอ้า
ๆกลับไปดูคำถามดิ
เอาเป็นคนขี้เสือกเอา
<laughs>
ข้อสี่เชอรี่ได้ร่วมค่ายเข้าค่ายนักประดิษฐ์โดยโจทย์ คือให้คิดค้นสินค้าใหม่เพื่อมาขายให้ผู้สูงวัยเชอรี่ควรจะทำอย่างไรไปบ้านพักคนชราเพื่อสังเกตพฤติกรรมอย่างห่างโทรหาปู่ย่าตายายเพื่อหาข้อมูล หาข้อมูลสินค้าสำหรับผู้สูงวัยที่ขายดีสี่ถูกถูกทุกข้อ กูตอบถูกทุกข้อโอเค
ไอ้สี่อะ สี่ตัดทิ้งสี่ตัดทิ้งไปเลย กูว่าไม่ใช่สี่ตัดทิ้งไปกูว่าไม่ใช่
อ้าว
มันชอบเอามาหลอก โทรหาปู่ยายเพื่อหาข้อมูลหาข้อมูลสินค้า
กูตอบข้อหนึ่งนะ
ว่าง่ายสุด
สำหรับผู้สูงวัย
กูว่า กูตอบข้อหนึ่ง
ไม่สามก็สอง
คิดสินค้าใหม่เพื่อขายให้ผู้สูงวัย ลองสามกูว่าสาม
ลองตอบอะไร
ไม่รู้แต่
ตอบข้อหนึ่ง
กูตอบสาม
กูตอบสอง
อ่ะ หมดศรัทธาครับผมหมดศรัทธาแล้ว เล่นเกมดีกว่าเต้นเล่นอะไรวะเล่นด้วยดิ
เหี้ยไปเล่นเกมดีกว่า